เดี๋ยวผมจะแอบถ่ายนะครับผมจะแอบถ่ายแบบไม่เขารู้ นี่ผมจะพาทุกคนมาเดิน เล่นอ่า street walk นะครับ แถวบางลาครับผมรถเยอะมากเลยตัวนี้ เออ ประมาณนี้ครับ เต้นกลางถนนนะครับ เสียงดังมากและคนก็แบบเต็มไปหมดยั่วเยี้ยไปหมดเลยครับพี่ ยั่วเยี้ยเลยครับนู่นดู เต็มหมดเลยครับ เป็นไงครับทุกคนใครที่แบบคือบางร้านเนี่ย คนไทยเนี่ยเขา เขาจะไม่เขา อ่าคนไทยเขาจะไม่ให้เราเข้าไปนั่งกินดื่มเบียร์ในผับโซนของบางลาแถวนี้นะครับ เพราะสาเหตุอะไรนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับ เขาคงอาจจะไม่ต้อนรับแขกไทยไม่มีตังค์ประมาณนี้มั้ง ดูถูกจัง ครับครับ
แต่เหมือนร้านพวกนี้ถ่ายได้
เอาแบบนี้ถ่ายได้แต่
น่าจะถ่ายได้นะน่าจะ
ถ้า
พี่ต้องถามสามสิบล้าน
เขาเขาปรับไหมเขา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 แบบแจ้งความเอาเรื่องอะไรแบบนี้ไหม
พี่ต้องถามเขาก่อนพี่ถามว่าพี่ไปนั่งร้านไหนพี่ก็ถามเขาว่าถ่ายได้ไหมไง
โอเค โอเค เรื่องนี้ เรื่องครับ คือจะประมาณนี้ครับทุกคน บางร้านห้ามถ่ายทำวิดีโอนะครับเพราะว่าโซนนี้เนี่ยบางบางคือแบบคนดังๆประมาณเนี้ย อ่าบางทีก็แบบ ถ้าผับผับดังๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกคนดังๆพวก ดังๆของของของต่างประเทศเขาอะอะไรประมาณเนี้ย ไอเราบ้านนอกเป็นอย่างนี้เลย เป็นเฉพาะบางผับว่าเราคนไทยนะครับ เฉพาะบางบางผับเท่านั้นที่สามารถอ่าอนุญาตให้เข้าไปถ่ายทำอะไรแบบนี้ได้นะครับ ผมเคยโดนในครั้งหนึ่งผมก็ขึ้นไปไปถ่ายผับเนี่ย แล้วไอไอไอคนไอไอบอดี้การ์ดที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย บอดี้การ์ดที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือแบบ sorry คือกำลังพูดคือบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย คือประมาณ เขาไม่รู้ว่า เขาไม่รู้ว่าเจ้านายเขาเนี่ย จะด่าจะว่าเขา เขาก็เลยชวนผมขึ้นไปนะครับ ผมขึ้นได้ไปถ่ายถ่ายถ่ายในในผับของเขาอ่ะถ่ายไปถ่ายมาคือแบบกำลังจะได้ที่อ่ะแล้วก็แบบมีผู้จัดการร้านของเขาลงมาบอกว่าเนี่ย น้องใครอนุญาตให้ถ่ายโอ้บอกไอ้ไอ้ผมก็มาตกใจมากเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดกูจะมีปัญหาอะไรบอกว่าแล้วก็แล้วก็แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดน้องยังถ่ายอยู่นะ พี่จะเอาพี่จะฟ้องร้องน้องให้ถึงที่สุดผมเอาผมบอกพี่ครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นมาถ่ายตามวิดีโอผับของพี่นะ แต่บอดี้การ์ดของพี่ข้างหน้า เขาบอกว่าสามารถขึ้นไปถ่ายทำวิดีโอข้างบนได้ ผมก็แบบเขาแบบเอองั้นมึงลบคลิปทั้งหมดที่อยู่ในในเครื่องต่อหน้าฉันเลย ฉันจะดูด้วยว่าเธอลบจริง ๆ หรือเปล่า ไม่งั้นฉันจะฟ้องร้องเธอ มันก็ถามชื่อช่องของผม ผมก็บอก โอเคครับ ผมจะลบให้หมดเลย ผมก็แบบลบให้เขาเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน